สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปลายเบอร์สุขุสุคนเนาะ
แม่นี่ทำไม
นี่เอาไป
แม่งนางงามแม่งนางงาม
มันปวดกลางบ่นัดนิ่ง ปวดคอ
ออกนี่แม่นจ้าง
กองนี่จาง
กดกลางพอดี
พอดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปลายเบอร์สุขุสุคนเนาะ วันนี้มาพบกับสองสาบรรดดอกไม้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สอนแม่ลาไปหนึ่งกินพี่น้องไปหมกกินก็ได้
หลังจากเขาขึ้นจากดำนาเนาะมื้อนี้เขาดำนาได้ หาไห้ใหญ่เนาะเขากับ พากันมาสอนลูกฮวกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกินตอนเพลนนี่ สอนสองสามบาทนี่แหละ นี่ได้บักหลายหนึ่ง
ที่ไว้ ให้มันไหลเขา จะ
บ่มานกับสกิดนะ
เอาลูกสวกเลยบาน
นิ่งนี่มาเก็บเอาแม่นี่นิ่งนี่นี่นี่ไม่ไม่เจ็บด้วยแม่นี่
อืมบีบหัวเลยเลย
นั่นนั่นเอาไหม
เสียขี่เลยแล้วนะอันนี้นะ
อืม
อืม เสียขี่ง่ายๆ
เท้าแดงกับเท้าหมีเนี่ยยังลงไปอยู่เนาะ เห็นไหมมัน บ้า
หิวเข่าเลยเลยพี่ ตาย
ย่างเขานะ กินน้ำส้มกับน้ำเป๊ปซี่ คนละจอก แมงน้อยเนาะตัวนี้เนาะ อืมอืมอืม ยกอีกยกอีก ยกอีก ยกคำโตขนาดเลยนะ ยกยก เอ้า <laughs> เอ้าเจ็บไหมมัน
ไปปะ
เอาไปนี่เอาไป
เอาแม่นิ่งทำไม
อ้า
บักเด้
ส้มน้ำหนาเอวมันสิฮักเท่าจะมี
เอาแม่แน่เอาไป
เอา
อีนี่เอาไปหมอนั่น
อุ้ยพวกพี่บ้าเอ้ย
ล่างไปแรกกระสอนที่เก่าเลย
ว้ายแต่สิบ่ล่างบ่ซะ มา ตามแยงโก
ไปบัดนี้
ไปไป
เราไปเสียขี้ลูกฮวกนำกันเนาะ
เอาภูเขาเด้ ไปในเมื่อบ้านเลยเมื่อเอาวันใบพักอีเทอมนั่น
ไป ไปเสียขี้อยู่เถียงบัดนี้ เสียขี้ลูกฮวกได้บัดนี้
อืม
อืม พอกินอยู่ส่ำนี้นะ
บ่
บ่พอกิน
อืม
อืมปล่อยปลาดิบ อืมปลาปลาสุกสุดท้าย
มีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง นี่แมงอันนี้ แมงอิหยังวะแมงนางงามเนาะ แมงนางงามแมงนางงาม มาเสียขี้ลูกฮวกด้า แมงข้าวสารอันนี้ ใส่แมงตับเต่าบ่ได้บ่ ปลาก็ได้ เอาบัดนี้เราเสียขี้ลูกฮวกก่อนเนาะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
คือน้ำลายแหละ
ที่ใส่
ใส่ข้าวเบื่อแล้วเนาะ
ที่ใส่ข้าวเบื่อ ใช้บ่ท่านกินอย่าเผาตายแกงฮวกอย่าขลุ่นแม่
คืออะนะคือใส่น้ำลายแท้
มันนั่นผด
ถือว่าใส่
แกงเป็นอยู่
นัดมึงไปเอาน้ำแข็งใส่น้ำ
เห็ดแบบเอเละเอเละ
น้ำแข็งนะ
เละหมูแซ่บ
นานมาก้อยแจกกี่ม่วงนะ
แก้วแก่แข็งเลย
โอ้ย
นั่นผดได้แบบนี้
อืม ปลาแดกตัวใดใจใส่
ตัวนั้นก็ได้
ปรุง นานมาก้อยแจกกี่ม่วงแน่ กูอยากกันม่วงดองเราเบิ่งนะ อืมนี่คือเหลา เครื่อง มีผักยังแน่
เอ
อย่าเพิ่มเด้อพี่เด้อยังบ่ทันสุก
อ พักอีเลิศนี่แหละแกงฮวก โอ้ยแซ่บหลายเด้อพี่น้องแกงฮวก
บ่ทันละแล้วคือแซ่บเลย
ไม่กินแต่มื้อก่อนพุ่นเด้จ้ะ
เออ
ถ้าเอาไปใส่เยอะ ก็จะว่าอันบ่นี้
เออ <laughs> บ่บ่หวานปานใดเกี่ยวพงนะ
จะใส่แล้วประเด็นนะ
น่าแจ่วพงอัน
ห่วย
ใส่ยามใดก็ได้ตัวประเดก
หมักพริกอันตำหมักพริกกับตำอันกระหัวกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือแป้งนัว
เออบอกนี่อย่าเพิ่งเมื่อค่ะมึง ไปบ่โลด
มีผักอีเลิศมีผักอีตู่มีผัก
มีผักติ้วพร้อมตัว
เออผักติ้วหัวสิไข่
หัวซิงเซอร์
อันนี้บ่บ่ใส่เนาะผักซี่นะ
หัวซักเซอร์ผักซี่บ่ใส่บ่แม่นผักซี่ลาวผักซี่ต่างประเทศ
ผักซี่หยัง
ปกติเนี่ยใส่ไปเลยก่อนมันจะเปื่อย
ผักซี่ศิลปิน โอ้ยชีวิตทิมนี่นี่นี่
อันนี้คือมะม่วงเด้อ
ไหนปาด
นี่มะม่วง
มักหมวกไง
ปาดปาดปาด ซื้อมาจะใส่หมักม่วง
ป้าเถียง
โอ้โห มะม่วง
มากู้นัดมาพี่
โอ้
กูบ่กินดอกมันใหญ่โพดเอามา
นางนาง นาง
เอาอีเมบอก
เพิ่นว่า นางนางดูซิเพิ่นว่าดูซิมะม่วงอ่ะ
เนื้อหมากเดียว
มีแต่ลูกโตๆเลยเพิ่นว่า กาแฟว่ะ นาง
ป้าที่ถูกมังม่วง
ไปไหมไปกับบ้านพี่
ไม่ใส่ถ้วยคือว่าเขาจับมาเมื่อกี้นี่
บ้านพี่ยิ่งโตกว่านี้อีกว่ะมะม่วงอ่ะ
บ่
มีแต่ลูกโตๆเลยเหรอ
เผื่อยัง
โอ้ย
ได้ยินหรือเปล่านะ
อืม
เนี่ย
มึงเนี่ยมือ
ป้าถือกลิ่นหอมหวนหวนเลย
มือพอครัวเด้อเป็นตาแสบขนาดพ่อแม่พี่น้อง
หอมหวนหวนเลยเนาะ
ใส่บักผิกดิบเด้
ตื้ ย
มักพริกดิบกูตำเหมือนแหละตัว
เอาคือว่าเป็นธงเขิงธงวานนี่คือเบิดแหละ
หมดแล้ว
เอาไปตากแม่บักพริกนั่นนั่น
ผมไฟกินก็กินแต่หมกมันพริกดิบ
พูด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  ไปตากไว้นั่นน่ะ
อยู่ใส่
นั่นบ่เออตาก
หอม
บ่บักผิก
ไว้มันเอาเดี๋ยวไปตากไว้
หอมเนาะ
ว้ายแล้วมันหอมท่านี่ว่ะ
เอาปีกกันอะไรก็ได้
เออตากมันแล้วมันก็กรอบเขา
หอมจะเป็นไทยสิสัตว์
ตอนนี้กำลังใส่ปลาแดกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บักแดงใช่ปะจุตัวอีตูมาที่
ใส่แมนเหมือนนี่เนาะ
มามาเออเออ
ไผตู
โอ้ยหักกะลักสิไม่เห็นคิด
มันจังหอม
โอ้ยมันสิเป็นยังไงกูจะโถกใส่นี่คือกันนี่
ไผตูประเทศลาวตัวนี้
โอ้ยกระจอก
ใส่ผักอีตรูลงไป อุ้ยตัวลูกหัวค่ะนะ
เดี๋ยวก็ตักกินเลยบานนี้ เอายังบ่ทันใส่
พงก็มีในน่ะ
เป็นนัวใส่แล้ว
ลบไปลบไปลบไป
เป็นนัวใส่แล้ว
เด็กปีกกันนี่เด็กมันจะแถว
มัมมี่มึงอยากเห็นยังบางอย่างเนี่ยมึงก็เอาแจวกูไป
ห่วยคือโบล่างทูตกเลยใช่ไหม บ่อยากย่างใกล้หมอเลยใช่ไหม
เก่ง
ตามบักผิกเลยบ่น่ะ
อันนั้น
เดี๋ยว
มันปวดกลางบ่นัดนิ่ง ปวดกอกแล้ว
อย่าถามอย่าถาม
ตั้งผิกใส่
ป้าโทมีลีลาผดขอผดกลาง
มึงเอา
เพิ่งรู้
ถ้ามันพดกลางนี่พอดี กินพอดีจาง
ผดของนี่แม่นจ้าง
พดกองนี่จาง
ผดกลางพอดี
พอดี
ผดอยู่นอกด้วยสะ
พดอยู่นอกมันก็บ่มีหมอแล้วเว้ย
บัดเข้มได้สะผดอยู่ไส
เข้มนั่น
อืม
เข้มมันก็บ่พดเลยแหละยามปงไหมอ่ะ ยามปงหมอมันสิพดแม่นสีห้านี่กัน
เด้พอดีแต่เด้ผดกลางผดขอกจางผด
ซีมเบิ้งก็ซีมเบิ้งก็รู้แล้ว
กลางพอดีเพิ่นว่า
เขาเสียเมื่อกินเพื่อนชุดเสียเมื่อกินเพื่อนบ่มี
เออ
ไปบัดนี้
ทุกอย่างใหม่ๆบ่มีบ่
พ่อแม่พี่น้อง
เด้กระปุกขนาด
ไปตักกินพร้อมกันเลย อืม
อืม ว่าที่ทีมแล้ว
อืม
พอดี
อืม
อืม ว่า เฮ็ดกินพอดีแม่นแต่บอกอ่านี่แหละ
พอดีแสบ
ห้าขวด มีดเด้
เอ้าผัดสิตอกม่วง
Okay. Okay. Yeah.
เปล่านะ
มันไม่เมื่อเมื่อมันอยู่อัน
อะไรไปเสียขี่อะนะ
อืม
เรื่องง่วง
อีดาวขึ้นในนมมึงนั่น
เออ
เจอสิ
นมเด้กูจะเรียนนมเนี่ย
อืม
เอามีมา
แย่
<laughs> กูเสียนมลงดู
แย่
เอาก็กิน
พอแล้วยามันหมด ปิดดีๆปิดดีๆ
โอ้ย กินได้ไหม
เฮ้ย
เรา
โอเค let's go เอาเด้อมาเอาเด้อ
เป็นหยัง
ฮะ
อย่าลืมไหน
กะยาติให้ให้กิน
นมทดเด้อ
มันแซ่บจริง
อืมเฮาแสบ
มึงซีมได้
เฮาแสบแล้ว
กูแกงกูไม่ได้ซีมซะ
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
เปล่า
แกงลูกฮวกจ้า
เอาเอาเกลือมาหน่อยหนึ่ง
บอ เฮาว่าแสบแล้วก็แสบ
เอานัวเอานัว
อืม เอาพ่อแม่พี่น้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> กินข้าวกินน้ำก่อน ตาย
<coughs> สมังวะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องซาบานดอกไม้ในเด้อทุกคน ฮ่า
เบอร์กูจะไปโทรใหม่
ฮู้